ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ 66 จากตอนที่แล้ว แม่อมราธิดาสาวของตระกูลตกยาก เห็นมโหสถนิ่งไป ไม่กล่าวอะไรอีก ได้แต่จ้องมองเธอเช่นนั้น จึงกล่าวเชื้อเชิญให้มโหสถดื่มข้าวต้มที่นางนำมา เมื่อมโหสถดื่มข้าวต้มจนอิ่มแล้วก็คิดว่า นางนี้น่ะมีความเฉลียวฉลาด เปี่ยมไปด้วยคุณสมบัติของกุลสตรี ควรแท้ที่จะเป็นคู่ครองของเรา จึงเอ่ยถามนางว่า ฉันน่ะ อยากจะไปสู่เรือนของเธอน่ะ หากว่าไม่รังเกียจ ขอเธอจงบอกหนทางให้กับฉันด้วยเถิด นางจึงบอกหนทางด้วยปริศนาที่ชวนให้ขบคิด แล้วก็ขอตัว นำหม้อข้าวต้มไปส่งให้บิดาต่อไป ซึ่งก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับมโหสถ เมื่อเดินไปตามทางแห่งปริศนานั้นไม่นาน ก็ไปถึงเรือนของนาง มารดาของนางซึ่งเฝ้าเรือนอยู่ตามลำพัง เห็นมโหสถมายืนอยู่ที่หน้าบ้าน ก็รู้สึกถูกชะตาอย่างประหลาด จึงเชื้อเชิญให้นั่ง และออกปากชวนให้ดื่มข้าวต้ม มโหสถก็ตอบด้วยความคารวะว่า ฉันน่ะ ดื่มข้าวต้มของน้องอมรามาแล้ว มโหสถมองดูภายในเรือนแล้วก็ทราบว่า สกุลนี้น่ะกำลังตกยาก จึงบอกให้นางนำเสื้อผ้าที่เก่าชำรุดออกมา แล้วก็ทำการเย็บชุนให้ เพียงครู่เดียว ผ้ากองโตก็ได้รับการปะชุนเสร็จเรียบร้อย มารดาของอมรา ครั้นได้เห็นงานเย็บชุนผ้าเสร็จเร็วอย่างอัศจรรย์เช่นนั้น ก็พิศวงยิ่งนัก ส่วนมโหสถ ครั้นส่งคืนผ้าที่ซ่อมแซมเหล่านั้นแล้ว ก็บอกกับนางว่า คุณแม่ ขอคุณแม่ช่วยเป็นธุระ นำข่าวไปแจ้งให้พวกชาวบ้านทราบทีเถิดว่า วันนี้น่ะ มีช่างชุนฝีมือดี มารับจ้างเย็บชุนผ้าถึงที่นี่ นางก็ยินดีรับเป็นธุระให้ด้วยความเต็มใจ แล้วก็เที่ยวป่าวร้องตามถนนหนทางไปจนทั่วละแวกบ้าน ชาวบ้านที่ทราบข่าว ต่างพากันห่อผ้าผ่อนเก่าๆที่ชำรุด มายังบ้านของนาง แล้ววางกองลงต่อหน้ามโหสถเป็นจำนวนมาก จนกองผ้านั้นสูงเทียมศีรษะ มโหสถไม่รอช้า รีบเร่งทำการปะชุนด้วยความชำนิชำนาญ ใช้เวลาเพียงชั่ววันเดียวเท่านั้น แต่กลับได้รับค่าจ้างมากถึงพันกหาปณะ ที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นคือ ผ้าแต่ละชิ้น สำเร็จรวดเร็วภายในเวลาอันสั้น และดูประณีตสวยงาม เกินกว่าที่ฝีมือช่างชุนธรรมดาจะทำได้ พวกชาวบ้าน เห็นฝีมือของช่างชุนหนุ่มแล้ว ก็พากันประหลาดใจ ต่างคุยกันไปปากต่อปาก จนชื่อเสียงของช่างชุนหนุ่ม เลื่องลือไปทั่วหมู่บ้าน มารดาของนางอมรา เห็นความสามารถของช่างชุนหนุ่มแล้ว ก็คิดในใจว่า หากตระกูลของเรานี่ ได้ช่างชุนผู้มีความสามารถเช่นนี้ มาเป็นบุตรเขย ก็คงจะดีไม่น้อย ครั้นแล้วนางจึงคอยเอาใจใส่ หุงหาอาหารมาบำรุงเลี้ยงมโหสถอย่างดี และยังอนุญาตให้เขาพำนักอยู่ในเรือน ได้ตามความปรารถนา เสมือนหนึ่งว่าเป็นสมาชิกคนหนึ่งในเรือนของนาง ตกเย็น นางอมราก็กลับมาจากนา พร้อมกับฟืน และผักที่ตนเก็บมาจากป่า มโหสถได้อาศัยอยู่ในเรือนนั้น เฝ้าสังเกตกิริยามารยาทของนางอมราอยู่2-3 วัน แต่ก็ยังมองไม่เห็นข้อบกพร่องใดๆของนางเลย ตรงข้าม กลับมองเห็นคุณธรรม ที่มีอยู่ภายในจิตใจของนางมากขึ้นทุกที แม้แต่ในเวลาทานอาหาร ทุกครั้ง นางจะต้องเตรียมสำรับให้บิดามารดาได้บริโภคก่อน แล้วนางจึงค่อยบริโภคในภายหลัง จากนั้น จึงชำระเท้าให้บิดามารดา รวมทั้งมโหสถด้วย แม้มโหสถ จะพึงพอใจในตัวนางมากเพียงใด แต่ถึงกระนั้น ก็ยังไม่อาจมั่นใจได้ว่า จิตใจของนาง จะหนักแน่นมั่นคง สมกับที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของตนหรือไม่ และเพื่อให้มั่นใจ มโหสถจึงได้คิดหาอุบาย ที่จะทดสอบนางดูให้รู้แน่ แล้ววันหนึ่ง มโหสถก็ได้เรียกนางมา มอบข้าวสารให้ครึ่งทนาน เพื่อให้นางนำไปปรุงเป็นอาหาร3อย่างคือ ต้มข้าวต้ม ทำขนม และหุงเป็นข้าวสวย นางอมรารับเอาข้าวสารนั้นมาแล้ว ก็คัดแยกเมล็ดข้าวออกเป็น3ส่วนคือ เมล็ดข้าวที่ยังไม่หักมากนัก นางก็นำมาต้มเป็นข้าวต้ม เมล็ดข้าวที่หักครึ่งครึ่งกลางกลาง นางก็ได้นำมาหุงเป็นข้าวสวย ส่วนปลายข้าวที่เกือบจะแหลกละเอียดแล้ว นางก็นำมาทำขนม พร้อมกันนั้น ก็ได้ทำกับข้าวเพื่อรับประทานพร้อมข้าวต้มและข้าวสวย ครั้นปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว นางจึงยกถาดอาหารเหล่านั้น ไปให้มโหสถได้บริโภคในทันที มโหสถเห็นอาหารทั้ง3ถาดแล้ว ก็รับเอาข้าวต้มมาชิมดูก่อนเป็นอันดับแรก เมื่อตักข้าวต้มเข้าปากได้เพียงช้อนเดียวเท่านั้น โอชารสของข้าวต้ม ก็แผ่ซ่านไปทั่วประสาทรับรส ชวนให้ต้องลิ้มลองอีก แต่เพื่อที่จะทดลองนางดู มโหสถจึงแกล้งพูดขึ้นว่า นี่อะไรกัน เธอต้มข้าวต้มไม่เป็นหรือไร เหตุใดถึงทำข้าวสารดีๆให้เสียไปเปล่าๆล่ะ ว่าแล้วก็คายข้าวต้มที่เหลือในปากทิ้งลงดิน นางอมราเห็นเช่นนั้น ก็มิได้ถือโกรธ กลับเอ่ยถามด้วยอาการปกติว่า นายเจ้าคะ หากว่าข้าวต้มไม่อร่อยเนี่ย จะลองรับประทานขนมไหมล่ะ แล้วนางก็เลื่อนถาดขนมเข้าไปใกล้ มโหสถหยิบขนมมารับประทานก้อนหนึ่ง แล้วก็รีบถมลงดิน แกล้งตินางเหมือนเช่นครั้งก่อน นางอมราถึงจะถูกตำหนิแรงๆเช่นนั้น แต่ก็ยังคงมีสีหน้าปกติ โดยปราศจากอาการขุ่นเคืองแม้แต่น้อย นางกล่าวว่า นายเจ้าขา ถ้าขนมไม่ถูกปากเนี่ย ก็ขอเชิญรับประทานข้าวสวยเถอะ แล้วนางก็ยกถาดข้าวสวยเข้าไปใกล้ มโหสถก็ยังคงทำกิริยาเหมือนเดิม แต่คราวนี้ นอกจากจะคายข้าวสวยทิ้งแล้ว มโหสถยังแกล้งทำเป็นเคืองจัด แสดงอาการฮึดฮัดกระฟัดกระเฟียด ถึงกับเอาอาหารทั้งสามถาด มาคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน ขยำ แล้วละเลงทาตัวนางตั้งแต่ศีรษะจนถึงเท้า จากนั้นก็ไล่ให้นางไปยืนอยู่ที่ประตูเรือน ถึงมโหสถจะแสดงอาการโกรธเกรี้ยวนางอย่างไร แต่นางก็หาได้โกรธตอบไม่ นางรีบยกมือไหว้ แล้วรีบทำตามด้วยความเต็มใจ ราวกับเป็นเทวโองการ ที่ไม่อาจขัดขืนได้ โดยไม่รอให้มโหสถต้องกล่าวซ้ำเป็นครั้งที่สอง การที่นางอดทน ไม่แสดงอาการขุ่นเคืองแม้แต่น้อย ก็โดยคิดว่า บุรุษผู้นี้นะ เมื่อดูจากบุคลิกสติปัญญาและความสามารถแล้ว คาดว่าเขาต้องเป็นคนที่มียศศักดิ์สูงส่งอย่างแน่นอน หากว่าตนต้องทำหน้าที่ภรรยา ก็จะอยู่ในฐานะทาสีภรรยา ต้องอยู่ในโอวาทปรนนิบัติรับใช้เขาแต่โดยดี จึงไม่ได้แสดงอาการโกรธตอบออกมาเลย เพราะภรรยาที่ดีนั้น มีอยู่สี่ประเภทคือ 1. มาตาภริยา คือภรรยาที่อนุเคราะห์ด้วยประโยชน์เกื้อกูลทุกเมื่อ ตามรักษาสามีเหมือนมารดารักษาบุตร รักษาทรัพย์ของสามีไว้ด้วยดี 2. ภัคคินีภริยา คือภรรยาที่เป็นเหมือนพี่สาวน้องสาว มีความเคารพในสามีของตน ละอายต่อบาป อยู่ในอำนาจสามี 3. สักขีภริยา คือภรรยาที่เมื่อเห็นสามีแล้ว ก็ชื่นชมยินดี เหมือนเพื่อนผู้จากไปนานแล้วได้กลับมา เป็นกุลสตรีมีศีลมีมารยาทงดงาม ปฏิบัติสามีเป็นอย่างดี และ 4. ทาสีภริยา คือภรรยาที่แม้ถูกสามีเฆี่ยนตี ขู่ตะคอก ก็ไม่ขุ่นเคืองไม่โกรธตอบ อยู่ในอำนาจของสามี เมื่อคิดดังนี้ นางจึงได้แต่ประนมมือยืนนิ่งอยู่ที่ข้างประตู ส่วนมโหสถเมื่อเห็นว่า นางอดทนต่อโอวาทได้เช่นนั้น แล้วยังจะทดสอบอะไรอีกหรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไป